บุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกค่ะมันบ่แหกออกใดคือไม่ดอกพากลางนะคะมื้อนี้นะคะทางบ้านเฮาเฮ็ดบุญประเพณีนะคะฮีสิบสองข้องสิบสี่นะคะเสพซองสลองงานหมอลำก่อนสิ่งค่ะมื้อนี้มาฝากพี่ตอนน้องนะคะฟังเพลงไปนำค่ะฟังลำก่อนไปพร้อมนะคะตากได้เศร้าไม่แห้ง คอยก็ได้สิเมาน้ำหนาห่านนี่นี่ให้ว่าจังสันเถอะ เออ โอละนอ เลือบุญเอ้ยบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกา บุญสลองศาลานี่บุญปันเขากี บุญข้าได้นางน้องจังสิเอา บุญบ่ข้าได้นี่กะสร้างหัวมัน อีนางน้อง สิไปนอนคืนฝันให้เป็นโลกไข่สัน อยู่ใน โอ้ ละนอ พี่น้องไม่พ้นพิสัยเอ่ย ฟังเด้อเจ้าคุณพอศรัทธามือนี้เพิ่นไปหามาสวยงานเจ้าภาพมือนี้ฉันขอกราบบอกหมู่เพิ่นทำบุญโพละเพิ่นมีสักคุณสมตาสมนาสมกับความคนสาใจกว้างใจขวางเราผู้คนทั้งปวงมานั่งฟังเนี่ยอ่างพากะรู้กันลำมากินมาทานฟังความเบาเพิ่นละกะหวานหมอลำมาหอดเพิ่นละบ่เขือบ่ขอดมาคำมาเห็นพอหมอลำมาเห็นถามเข้าถามข่าวสาวหมอลำก็ดีใจเยาเยาเจ้าภาพดีหลายบ่ละบ่ยิงหรือชายดีเบิดทั้งสิ้นเช่นของกินเพิ่นก็มีมาให้ของป่าสิ้นตอนว่าการรับตอนดีแท้สู้อัน บ้านอื่นนั่นน่ะเคยผ่านมาหลายพอละหมอลำมาถึงด่านน้ำมาถึงไปจักว่าใหญ่ละหรือหน่อยเสียงแซวไปดังปานจังสันบ่ได้ผ่านนอกกันศึกษาโรงเรียนบ่ได้เขาหูเจ้าบ่ได้สอนหมอลำมาหอนหอนเขากะบ่ท่านกินน้ำละบ่ทันลงคอสั่งซอมาเอินบอกละว่าลำลำถึงลำลำถึงเฮ็ดอีหยังอยู่แม่เอามาลำเท่าแม่สิเพลงไว้เฮ็ดหยังมีละแต่ให้ปังปังบ่สมว่าทำบุญบ้านของเฮาดีหลายบ่เป็นแวนั้นน่ะบ่แม่นฉันย่อย่อกะดีจริงจังว่าไปบ้านนากะสิเว้าย่อย่อว่าดีเฮ็ดจังสีสมเพิ่นทำบุญมีศาสตร์หมอนามาปูคบคันเบิดเกียงกะเสียงคนเว้าจากันบ่มีดาม เอาบ้านของเฮานี่มีการศึกษาฝูงคนฟังก็เรียบร้อยคำเขียมบ่ว่าหยังพวกหมอลำกะสิตั้งเอาอย่างเต็มเบ่มเสียงกันไปในในและกันให้เบิดห่างคนตาข้างเลี้ยงจอดตามเจ้าเด้อตาคอยเลี้ยงเขาเลี้ยงนำสตาเจ้าเพิ่นดีเฮ็ดเอลีเฮ็ดอีเลเด้ออย่าได้เฮ็ดเล่นให้สมเมื่อสมสาสาธาได้นะย่อย่อว่าดีกะย่อย่อว่าดี สงสัยเมื่อคืนนี่ทำหน้าที่หลาย
ก็จังมาเขียวแต่ลงไปสี่ตายซ้ำเนี่ยล่ะ
โอ้ย อ่อนซ่อนดินี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าเออหน้าหน้าจิตตังคนเฮานี่มักบ่คือกันพี่น้องคะผู้ลังคนก็มักซ่าผู้ลังคนก็มักเร็วมิฉะนั้นแล้วมื้อนี้ลูกหลานบ่รับห้องห้องโตเนาะพี่น้องเนาะเออคอยเป็นคอยไปผู้เฒ่าห้าสิบผู้หนุ่มห้าสิบบันเถาะเออผู้มักเพลงก็อีกจักหน่อยสิจัดให้ผู้มักล่ำนี่ตอนนี้ให้ฟ้อนเด้อยาเด้อเป็นจังไดเนาะแม่ยา เอามาที่นี่เว้าเรื่องวาสนาสู่คุณพ่อคุณแม่เฮาฟังเออจังสิไปสิ่งไปเจ้าไปยาวผลงานเพลงที่พี่น้องขอมาช่วงนี้ตามให้ผู้บ่าวผู้สาวแพงเหล่าแพงเบียร์เออพ่อให้เกิดอารมณ์สะก่อน อารมณ์ความมวลได้บ่แม่นอารมณ์แนวอื่นห้ามศูนย์ใส่กันเด้อพี่น้อง <laughs> แล้วเว้าเรื่องวาสนาคนมีคนมั่งพุทธองค์เพิ่นสั่งตัดไว้เป็นตอนวาสนาคนจนคนทุกข์คนยากลังคนหาใส่ปากขาดเศร้าขาดแรงสิยกมาแสดงพ่อเป็นตัวอย่าง อันโมนี่วาสนามันต่างไปคนละอันผู้จังหนึ่งกะลำรวยเงินพันตั้งเสียยติการ เอา ดึงออกจากกันสะก่อนดึงออกจากกันสะก่อน
อันอนาที่นี่ให้เป็นเด็กน้อยซะพออารุ่นนี่เฮาฟ้อนมันมวนไปซะ อ่าเฮาเฮาเฮาใหญ่ปานนี้แล้วเนาะ
เอาหน้าเวทีเบิ่งเอากันเด้อค่ะเด้อเอออย่าอากาศร้อนใจอย่าร้อนนะคะ
เขียวแต่มาล่ำบัดยาวเถาะแต่ล่ำเคี้ยนกะสิโจกตากันอยู่ เออ ให้เบิ่งเด็กน้อยผู้เขาฟ้อนใส่แค้นสักกันในเปียงป้าป่าเออ คันเมากับแม่นอน ผู้มักมวนน่ะอยู่นี่ผู้มักสีให้ขึ้นเมียซะแล้วล่ะ
เอา อ่ะลูกหลานเบิ่งเอาเบิ่งเอาคุณพ่อในเด้อลูกหลานเด้อ
ปล่อยใส่เลยรุ่นนี่ปล่อยใส่เลยสิไม่แห้งใส่กันซ้ำใด
ตำกันสองเที่ยทนละแควหูข่อยว่าเนี่ย
คือเบิ่งยากแต่เนาะ ก่อนรับข่อยจะขอดใส่ผู้บังอันนี้ก็เลยเออข่อยยากน้ำหนาห่านเด้อเนี่ย ข่อยก็เลยสิเป็นสอหอแล้วตอนเนี้ยเอาปพลข่อยก็เป็นอสมข่อยก็เป็นปะเนี่ย เออ เอาละเว้าเรื่องวาสนาคนมีคนมั่งพุทธองค์เพิ่นสั่งตัดไว้เป็นตอน วาสนาคนจรคนทุกข์คนยากล่างคนหาใส่ปากขาดเราขาดแรงสิยกมาแสดงพ่อเป็นตัวอย่าง อันผู้ไทยกับไทยคักไทยแน่เว้ย
มันก็ติดแต่หีเขาท่านแหละเจ้าแงนมาคักปันเนี่ย ยับออกไปแน่ๆยับออกไปจักหน่อยแน่ บ่มือกึกเต็มจออยู่ดิหลานไปเปิดแบงก์ก็สิให้อีกละบัด
เอาจังสีสังแค้นยาวสบายเอา พอยบ่มีสมาธิอารมณ์ ฟ้อนพี่น้องฟ้อน จังสีนะแม่เนาะกันมวนกับมวนน้ำกันตัวบุญบ้านเฮาอ่ะ หมอแคนเพชรน้ำหมาก เป่าดีปันมา นักดนตรีก็เล่นดีปันมา หมอลำก็ลำดีปานหมา ผู้เบิ้งกับเบิ้งดีปาน เทวดา ฮับฮับฮับ เบิ้งเอาลูกบ้านให้ได้พ่อเด้อ หายใจว่าทั่วท้องก็ยังวะ แผ่ทั้งแม่เฒ่ากับมาบัดนี้ เอาฮันนี่ อ้าวฮันนี่ห่อเขาแล้วสันจอนฟอนแอนสู้สะเนนไว้หนึ่งไว้หนึ่งอะไรไม่ไอ้เสียงเป่าให้แกงบทปาลินลาเป่าให้แกงละบทปาลินลาตาน้ำมองเด้อละแม่นน้ำแฟนน้ำแฟนละเป่าแค้นดีกระถึงมองถึงสิ่งเรียกหลู่ยามยางพี่หมอแค้นอยู่กลางสาวละพนางอยู่ใส่อยู่ใส่ทางไออยู่ขัวแค้นสองข้างนี่ตายาให้มัวให้มัวละมีเรื่องมีลายเป็นเขาไป ลำไป ลำไปมวนกันเรื่องลื่นโบดยื่นโบดยังหันหลังกังขาไปขามา วาดโค้งวาดโค้งวงอ้อมสุดท้าย สายสัมพันธ์ละโศกสันเสียทีคิดถึงใครโศกเศร้าเหงาสวงมีผู้พ่วงทางบ้านจริงแท้ละแมนไหมพันใจพี่จะคายเรือไรพันใจพี่จะคายเรือไรโทษคนจะเศร้าโศกซึมทำไมแต่อกตัดใจลาจะได้ไม่ปองห้องน้องแนวตึงเตียนดีของห้องน้องแนวตึงเตียนดีตรงส่วนละก็ดีตรงนั้นก็ดีตรงนี้ ก็ดีของดีหมดเลย โอ้ยอันซ่อนเด้ จักมันกดไทยบ่บุวะ ป้า อันนี้ทีมงานหยังคะคือฟ้อนงามแท้เนาะ คันหูจักว่าฟังลำดีปานนี้ปีหน้าบ่ต้องจ้างเด้อ ไปตีคิวกะสิมา กับเขาวกับน้ำนี่ก็บ่อยหายาก ว่าแต่มีตำบักฮูมันเท่าไป อันใจพี่จะให้เรือไรอันใจพี่จะให้เรือไรโทษคนตาเศร้าศกใจทำไมตัดอกตัดใจมาจะได้ไม่ปองของน้องตื่นเต้นดีของของน้องตื่นเต้นดีทุกส่วนละก็ดีตรงนี้ก็ดีตรงนี้ก็ดีของดีหมดเลย บ่เคยให้มาชมเล่นบ่เคยให้ลองมาเล่นท่านได้เห็นน้องนางจักเถื่อย่านแต่หาสารแมนห้างเมื่อย่านแต่เฟื่อกะละแมนสุมือเดี๋ยวตื่นอยู่บ่เศร้าหนายามคำนอนนางนายามคำนอนนางนางอย่าลงทางมาเห็นของน้องของน้องของน้องเห็นของ เออมีแห้งมีแห้งน้ำกันไอ จ้า เตยแค้นเตย ใส่นางมาโนลาหนาหันฟอดงามๆให้โบดำเบิ่งแน่ค่ะ ละขั้นอายเฮ็ดทอน้องให้แนมเบิ่งดวงดาว สิเห็นสายตาเฮากอบกันอยู่เทิงฟ้า ละขั้นเป็นดวงดาวเศร้าเศร้าเศร้าเว้าอยู่ไหม ขันดาวใสแก้มฟ้าทางน้องก็ดังเดิมซะแล้ว โอ้ยละพี่ชายเอ้ยพอแต่เลี้ยวเห็นหน้าหามายิ้มเป็นแวนเป็นแวนโอ้ยเป็นแวนเป็นแวนโอ้ยเป็นแวนเป็นแวนน้องสีใสก้อยเป็นสร้อยน้องสีใสคอดอแดดอแดดองแดงเอ้าดอแดดอแดดองแดงให้นางแต่งจักคือสิตาติดสีมือแต่งเอามาดอนสอนกะจังว่าการลำเตยลำไปโดนหมอแค่เราเมื่อยเฮามาเตยพามาโอยสาแล้วแม่น่ะใส่กัน